สวัสดีท่านนิคมสวัสดีท่านนิคมครับอบต.เสือทักทายท่านนิคมนะครับผมมาดามผมว่า มีคนเฝ้าสวนมั้งคะท่านอบต.มีคนเฝ้าสวนไหมโอ้โห อบต.มีคนเฝ้าสวนมั้งครับผมผมมีคนเฝ้าสวนมาดามกรมสิไปลักบกฮุ้งเนี่ย อบต.เสือ มาดามกรมสิไปลักบกฮุ้งแล้วว่า มื้อนั้นรับว่าเราไปไพ่บกฮุ้งมาตา มาไทยใส่ครับผม ไปไพ่บกฮุ้งมาตาปารีสบ่ครับผม อยู่กับดวงตาก่อนด้วยค่ะขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆก็จะไปเรื่อยๆก่อนนะครับคนลุ่มน้ำโขง ก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับผมจะไล่ไปเรื่อยๆลุ่มน้ำโขงสวัสดีครับผมขออนุญาตใส่ปากแกนะครับ ขอบคุณมากๆครับคุณเดชนะครับผม พี่เดชขอบคุณมากๆนะครับ ลุ่มน้ำโขงก็ทักทายคุณนิคมนะครับผมขอบคุณพี่เดชมากๆนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้สนธยาหยุดนะครับวันนี้วันอาทิตย์สนธยาหยุดนะครับผม ก็ได้ไปหาปลามาน้องไปหาปลามาก็เลยทำปลาไว้ทำปลาแดดเดียวนะครับผม ทำปลาแดดเดียวนะครับ ขอบคุณและดีใจมากๆเลยครับวันนี้ระบบดันมากๆเลยนะครับวันอาทิตย์ไม่เคยเจอนะครับระบบดันนะครับผม วันนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนมาให้กำลังใจนะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับ มาเอาปลาด้วยมาดามกลมเอ้ยมาเอาปลาไปกินกับ เอาปลาก็ไปแลกกับเห็ดเลยนี่เอาเห็ดมาด้วยจะแลกกันนี่ อบต.เสือไม่มีคนเฝ้าดอกครับผมอยากไปหยัง มาเอาดูด้วยครับผมนั่นสองแดดได้บ่ครับผมนะ สองแดดได้บ่ <laughs> มาดามกลมสองแดดก็ได้สองแดดก็ได้ ถ้าแดดขนาดนี้เนี่ยสองแดดก็ได้ดิมาดามกลมไม่ต้องแดดเดียวดอก สองแดดก็ได้ แดดมันไม่แรงเท่าไรสองแดดก็ได้ไม่ต้องทำแดดเดียวดอกเฮ้ย ไม่ต้องทำแดดเดียวครับทำสองแดดก็ได้ครับผม ลุ่มน้ำโขงก็ได้ว่ากับ หัวใจกอดๆมานะครับ ติ๊กเกอร์ฮิ้วๆมานะครับผมมาลุ่มน้ำโขงพี่เดชว่ามาดามกรมสวัสดีครับมาดามกรมก็ เอาแล้วจะโดนปั๊บบ่จะทางอบต.จะโดนปั๊บไม่น่ะไปชกมาก่อเขานะ ไม่ใช่ว่าบอกกันไปเอามีคนเฝ้าแต่จะปั๊บตังเขาไม่ได้เลยนี่มาอบต.เสือ ฮะ ไม่ใช่มาดามกรมไปชกละกอนะละกอเข้ามานี่ว่าไปแกล้งตำรวจจับไม่ได้เลยนี่ไม่ไหวเลยนี่ บ้านเองก็ไม่มีขนาดนั้นเนาะไป พอจะกินนี่เนาะ มาดามกรมหัวเราะมานะครับผมคนลุ่มน้ำพี่เดชก็เกิดสู้ๆมานะครับแต่ว่าก็ให้เตือหัวเราะสีเขียวมานะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณ59ล้านดวงใจนะครับผม ดากแก่หยังก็มาเอาโลดวันนั้นว่าอบตเสือว่าอยากได้หยังก็มาเอาโลดตามใจเลยครับผมมันขนาดรถไผสิมาเอาขับไปตามสบายเลยครับผมโอ้มาดาม กบเอ้ยได้ยินบ่อบตเสือบอกว่าตามสบายเลยว่าท่านว่าอยากได้หยังมาเอาเลยครับ ลุ่มน้ำผมว่าขยันแท้ผมจะเอาไม่ขยันไม่ได้นะครับผมขยันบ่ขยันบ่ได้ครับ บ่ขยันกับบ่มีแนวกินแม่น พี่เดช บ่ขยันกับบ่มีแนวกินครับเฮาซื้อเขาอย่างเดียวกับบ่ไหวครับผมไปหามากกับ พอได้อยู่ครับไปหามากกับพอได้กินอยู่ครับผม ถ้าไปหาก็พอได้กินอยู่นะครับ หามาเขาก็ต้องเฮ็ดเนาะครับผม เฮ็ดไว้กินเฮานั่นล่ะ ลุ่มน้ำโขงก็ พี่ไพ morning morning สิริประภาสวัสดีครับลงไหล ลงไหลลง ไหลลง ท่อแล้วว่าซั่นว่า <laughs> ไหลลงท่อแล้วขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆขออนุญาตใส่ปากแกนะครับ ปลาซิวอ้าวพี่